Mws ni no, mws hwj la kab khwm mas hoj no pas meeb tais lawm, mus tsev tuaj txog ces mag lawm ob tug lawm, ib tug tab tom ua lub dej hov, tus no ces twb tuag lawm, ntab ntab, loj tsawv thiab lawm. Mas hoj los tais lawm no, tus ni no mus fu lawm, tias vaj tus neeg yees yug yus no. Mws deb xoom mwb thiab kab khwm mas deb, loj kawg thiab. Tus no tsis tau tuag na. Pheej rub lawm pheej. Puag cov tes. Maj mam rub nqa cov daws lawm. นี่คือสอนวิชาให้เด็กน้อยนะ วิชาใส่เบ็ดปลาเมั้น Muab txoj hlua ua kom ua, muab txoj hlua muab hlua. Mws npab mas hoj lawm kuv kwv au lawm na, pas meeb tuaj txog ces npus lwj lawm, npus tsis hnubก็บ่อยากให้มันตายไปเสียดายอย่างนี้ แต่ว่าจำเป็น มีเวียกมีบ้านมาที่ ยังบ่ได้ เอาเบิ่งเด้อ มาแล้วเนาะ ไปเฮือนได้สามมื้อเด้อ มาปลาเน่าก็เน่าเนาะ ปลาที่ยังถืก ລໍຖ້าเจ้าของมายามก็ยังอยู่ท่าเนาะ อยู่แล้วมากันอยู่ ลูกก็ไม่รู้อะ มาไกลแล้ว ไกลผู้ใดเนาะ โอ้โห น้องโดด เดือนไปตู่เด้อ แต่มาโอ้โห มาฮอดแล้ว ขึ้นมายามเนาะ เพราะว่าเมือได้สามมื้อ เมือเวียกอยู่บ้านเนาะ ปลานี่ก็บ่ฮู้ว่ามันถืกได้จักมื้อเด้อ เพิ่นคงบ่จ่อย มันก็อยู่อยู่เนาะ มาก็มาก็ กินหัวออดงูเนาะ ลูกของเจ้าเด็ก Txhuam twb yaig tag no, txhuam ces yaig tag. ก็ประมาณ ที่ถืกได้ 2 มื้อแล้วเนาะ เพราะว่าศพมันนี่ก็บาดจนเปื่อยหมดแล้วเนาะ ปลาก็ยังรอท่าอยู่ แต่ว่าความตัวปลานี่มันก็บ่ตุ้ยแล้วเนาะ บ่จ่อยแฮงแล้วเนาะ Tus ntses no kuj muaj ntsis yuag lawm thiab yom. เริ่มอ่อนแฮงแล้วเนาะ แต่ตัวใหญ่ยังบ่ทันอ่อนแฮงเด้อ ตัวน้อยนี่อ่อนแฮงแล้วเนาะ รอท่าให้ตัวใหญ่อ่อนแฮงก่อน เอาตัวใหญ่ก่อน Tos muab tus ntses loj na, tus ntses loj zog tseem tsis tau tag, tus ntses loj mag tus npev me xwb na. Tus pas nyaij thwm npej noib no. แฮงมันเริ่มอ่อนแล้วเนาะ ไปบ้านมา แต่ตัวปลาก็ยังรอท่าอยู่เนาะ แต่ว่าก็หลุดหลายโตอยู่เด้อ มาฮอดแล้วมายามเบิ่งเนาะ ໄດ້ລະ ปลาเม็นใหญ่ โอ้ย หนักเติบเด้อ ยากเกินเด้อ หน่อไม้นี่ลอกกังโกเด้อ ใหญ่สมควรเด้อ ตัวเนี้ย ลอกเกินเด้อ สิเอาตัวน้อยนี้ออกอีกเนาะ ตัวน้อยนี่ก็อ่อนแฮงแล้ว ทีเดียวได้สองตัวเลยเนาะ เบ็ดสองหลัง มาแล้ว อ๋อ ตัวโอเคนะ โอ้ หมายถืกเลย ถืกได้อีกตัวหนึ่งละ No yog cov nplooj qos uas ntxias cov ntses tuaj noj yom. นี่คือยอดมันต้นที่อ้อยให้ตัวปลามากินเนาะ แล้วปลาจึงกินเบ็ดเนาะ มา ถืกแล้วเนาะ ไม้ก็เน่งแฮงสมควรเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าถืกตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ มา Tam sim no kuv yuav mag tau tom no. Ub, lawv ib tug loj tsawv thiab. Thab mas on heev ko, lawv tos kom nws qaug zog tso na.
โอ้โห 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 เกือบตกเฮือเนาะ ถ้าตกถือว่าเสียดายสมควรเด้อ <laughs> Yus los poob hauv pas dej na, yog poob pas dej ces ntshe khuv xim thiab na, rau qhov ntses yeej ib nyuag loj tsawv thiab yom. Ub, mas thwb lawm no, เห็นบอนบาดหนึ่งละ ยังไม่ทันรู้ว่าถึกตัวใหญ่หรือตัวเล็กเนาะ ดู ได้แล้ว ปลาเม่น Laib tus ntses pas mev ntxiv thiab lawm. รอจังหวะให้มันอ่อนแรงก่อน ถ้าเรารีบร้อนเกินนะ มันอาจจะหลุด ยังไงก็ต้องปล่อยให้มันอ่อนแรงก่อน แล้วเราค่อยดึงขึ้นบนเรือนะ เราก็เคยโยนที่มันถึกไม้ขั้นเฮือแล้วมันก็สะเด็นลงน้ำ ปลาตกลงน้ำหลายตัวแล้วนะ เรากลับไปยามบ้านเนาะ ได้ 3 วัน แล้วเรากลับมา ก็ยังมีปลารอให้เรามาเอาไปขายอีกเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ได้กลับบ้าน 3 วันนะ บางทีเราอาจจะได้เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าเราไปได้วันที่ 3 เราค่อยกลับมาที่อ่างน้ำ แล้วเบ็ดเรา ปลาที่ถืกนะ โตที่มันตายแล้วก็มี โตที่มันหลุดไปแล้วก็มีนะ Kuv pais saib tsev tau peb hnub yom, hnub peb kuv mam tuaj txog, cov ntses kuj vim ib co lawm thiab yom. Ib co los kuj mag kuj tuag lawm thiab, cov laib los kuj laib no ces kuj hnub no kuj suav lawm ob peb tug thiab xwb yom. Ces sawv daws tsis zoo saib los sawv daws lam saib.
Saib, yog tias leej twg nyiam kuv clip no thiab no los pab กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม thiab yom. ถ้าหากว่าใผมักข้อยทำคลิป หรือว่าเฮ็ดคลิป การล่าสัตว์น้ำ หรือล่าสัตว์ป่าเนาะ ກໍຂໍໃຫ້ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ. นี่คือเรือนแพของเรานะ เรือนแพหลังที่ใหญ่เนี่ยนะ เป็นเรือนแพที่เรานอน เรือนแพหลังเล็กๆ เนี่ยนะ เป็นเรือนแพที่เราทำเป็นเรือนครัว หรือว่าเรือนที่เราแต่งกินนะ วันนี้ก็ได้ปลาเยอะนะ No na, suav npe lawv tib co ntses loj loj xwb yom. Lawv yog ob, plaub, rau, xya tug na. Khaws ib tug coj mus tseev ua noj na, lawv yim tug na. ได้ปลาเม่นแปดตัวนะ เอาตัวหนึ่งไปแต่งกินแล้ว ไปแต่งกับข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่าปลาของเรานะ เจ็ดตัวมันจะได้กี่โลนะ Kuv saib kuv yuav muab cov ntses no luj rau nej saib laib pes tsawg lus lawm, npaj siab saib na. ตัวนี้คือตัวใหญ่ๆ นะ ตัวน้อยตัวล่อๆ เลย งานเราไม่ดีแต่ก็ได้เงินดีนะ ได้ 10 โลนะ ถึงเราจะจนแต่เราก็พอหาได้ โซ่เราก็ขาดแล้ว เราไม่ใช่คนรวย เราเป็นคนจน